เกิดขึ้นที่สถานีรถไฟโกเบหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เซตะ เด็กหนุ่มวัยรุ่นที่นั่งซูบผอมใกล้ตายอยู่ที่มุมหนึ่ง ก่อนที่เขาจะสิ้นลมหายใจเงียบๆ ไม่มีใครเหลียวแล เจ้าหน้าที่สถานีเก็บกระป๋องลูกอมตกข้างกายเซตะ และพบเถ้ากระดูกอยู่ข้างใน พร้อมกับวิญญาณของเขาและน้องสาวตัวน้อยผดขึ้นพวกเขามองย้อนกลับไปยังเรื่องราวอันแสนเศร้าของตัวเอง ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น เมืองโกเบถูกโจมตีอย่างหนักโดยระเบิดเพลิงจากกองทัพสหรัฐ เซตะและเซตสึโกะพยายามหนีตายท่ามกลางเปลวเพลิงและเสียงระเบิด พวกเขาสูญเสียบ้านและทรัพย์สินทั้งหมดไปในชั่วข้ามคืน หลังหลบหนีจากการระเบิด เซตะพาเซสึโกะไปหาที่ปลอดภัย พวกเขาได้รับข่าวจากแม่ของพวกเขาถูกไฟคลอกจนบาดเจ็บสาหัส เซตะได้รับอนุญาตให้เยี่ยมแม่เพียงชั่วครู่ และหลังจากนั้นไม่นานแม่ของพวกเขาก็ได้เสียชีวิตจากบาดแผล เซตะปิดบังความจริงเรื่องแม่ตายจากเซซุโกะเพื่อปกป้องจิตใจน้องสาวตัวน้อย เซตะและเซซุโกะขอไปอาศัยอยู่กับป้าในช่วงแรก ป้าแสดงท่าทีเห็นอกเห็นใจแต่เมื่อสงครามมันยืดเยื้อ อาหารก็ขาดแคลนป้าเริ่ม เย็นชาและมองพวกเขาเป็นภาระ พวกเขาพูดจาดูถูกเซตะว่าไม่ช่วยชาติ ไม่ทำอะไรมีประโยชน์ เซตะรู้สึกเจ็บปวดและอับอาย แต่ยังคงอดทนเพื่อเซซุโกะ เมื่อความสัมพันธ์กับป้าย่ำแย่ลง เซตะตัดสินใจพาเซซุโกะออกมาอยู่ด้วยกันเอง พวกเขาไปอาศัยอยู่ในศาลาร้างใกล้สระน้ำ ซึ่งกลายเป็นบ้านหลังเล็กๆของพวกเขา แม้จะลำบาก แต่ในช่วงแรกเซตะและเซซุโกะก็พยายามที่จะใช้ชีวิตอย่างร่าเริง และหาหนทางอย่างมีความสุขเล็กๆด้วยกัน ในคืนหนึ่งหิ่งห้อยนับพันตัวโบยบินทั่วศาลา แสงของ